วิดีโอนี้เราจะเริ่มจากฟองน้ำที่มีความละเอียดนุ่มและยืดหยุ่นดี ก็จะมี 2 ตัวใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือ ผ้าไหมเมดิเตอร์เรเนียนและผ้าไหมแคริบเบียน ความแตกต่างของสองทะเลนะคะผ้าไหมเมดิเตอร์เรเนียนนุ่มกว่า เนียนกว่า แล้วก็ละเอียดกว่า ความละเอียดของตัวเนื้อฟองน้ำมันละเอียดกว่า แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน Head Heart เนี่ย 80%จะออกแข็งเด้ง กลุ่มนี้ผู้ชายชอบค่ะ เวลาถูตัวหรือขัดตัวผู้หญิงก็ใช้ได้ดี แต่ว่ามันจะ <coughs> ไม่เหมาะสมกับหน้าอะฮะ 20% เราจะได้ที่นุ่มมาก นุ่มเหมือนนุ่มกว่าไฟเซลแต่ว่ามันจะมีแค่ 20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใช้กับหน้าหรือผิวเด็กทารก แนะนำให้ใช้เลือกตัวของเมดิเตอร์เรเนียนไปเลยของกรีซไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมาะกับการที่จะใช้กับผิวที่อ่อนโยน แล้วก็ผิวเด็กผิวหน้าคนมากกว่า ส่วนตัวนี้นะสำหรับไม่ใช่ทารกเป็น kid ละเป็น kid น่ะนะใช้ได้หลังจาก1ปีอะไรเงี้ยหลังจาก1ปีใช้ได้ แต่แหม่มก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่จะเหมาะกับเด็กมากกว่า เสร็จแล้วทีนี้เราจะไปต่อกันที่ กลุ่มของ นุ่มๆฟูๆ